สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็พบพ้อยายนิวกันแล้วจ้าพี่น้องจ้า ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องซ้อแอนอรดีออกมาโพสต์แบบนี้ สรุปแล้วคำพูดฉันมันก็ไม่มีประโยชน์อะไร แม่นหยังน้อทีนี้พี่น้องจ้า ลาวก็โพสต์แคปชั่นแบบนี้พี่น้องจ้า เดี๋ยวยายนิวสิเว้าสู่ฟังเนาะ ก็คือว่าล่าสุดซ้อแอนโพสต์ว่า สรุปแล้วคำพูดฉันมันก็ไม่มีประโยชน์อะไร ไม่มีใครสนิทกับใคร เว้นระยะห่างบ้างนะคะ เกรงใจกันบ้าง ขอพื้นที่เล็กๆสำหรับเราบ้าง แล้วก็แฮชแท็กเตือนครั้งที่หนึ่งว่าซั่นพี่น้อง เกิดอีหยังขึ้นเนาะทีนี้พี่น้องจ๋า ลาวก็โพสต์ว่างใดๆนี่พี่น้องจ๋า FC หลายๆท่านก็เข้ามาส่งกำลังใจซ้อแอนพี่น้อง โอบกอดทุกความรู้สึกกำลังใจให้เสมอค่ะ คนก็คือคนไม่เข้าใจอะไรเลยทั้งสิ้น ส่งกำลังใจเด้อ เป็นหยังเนาะซ้อแอนนะ ส่งกำลังใจนะคะ รักเสมอค่ะ FC หลายๆกำลังไหลเข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจซ้อแอน พี่น้องรักนะคะ ต้องจัดการซะบ้างค่ะ แม่นอีหลีล่ะพี่น้องจ้า กำลังใจเด้อจ้าน้อง สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ตลอดจ้า ส่งกำลังใจให้นะคะ รักเสมอ เตือนครั้งเดียวก็น่าจะคิดได้ค่ะ แม่นอีหลีล่ะพี่น้องจ้า รักศิลปิน ชอบดูชอบฟัง ส่งพลังบวกค่ะ อีกท่านหนึ่งว่าส่งกำลังใจให้นะคะ น้องแอนอรดีเสมอค่ะ ขอให้ปัญหาทุกอย่างคลี่คลายไปด้วยดีนะคะ ส่งกำลังใจ FC ส่งกำลังใจรัวๆ ส่งหัวใจให้รัวๆเลยพี่น้อง สู้ๆเด้อ เป็นกำลังใจให้ อีกท่านหนึ่งว่า พวกนี้เห็นไม่พูดเลยได้ใจกันใหญ่ บางคนเห็นเขาพูดด้วยก็ตีสนิทจนเกินงาม ไม่มีความเกรงใจศิลปินกันเลยบ้าง เห็นศิลปินเข้าถึงได้ง่ายก็น่าจะรักษาระยะห่างกันบ้าง FC หลายๆท่านก็มาคอมเมนต์ส่งกำลังใจซ้อแอนเนาะพี่น้อง ไม่รู้ว่าเกิดอะไร ขอเป็นกำลังใจและอยู่ข้างๆแบบนี้ตลอดไปนะคะ ซ้อแอนสู้ๆค่ะ FC ก็เข้ามากอดๆส่งกำลังใจซ้อแอนเต็มเลยพี่น้อง เป็นอะไรเนาะ กำลังใจนะคะ คนเก่งของป้า สู้ๆค่ะ เป็นกำลังใจนะคะ น้องแอน รักเสมอค่ะ ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ แม่นอีหลีนั่นล่ะพี่น้อง งานก็เมื่อยแล้วยังมาเมื่อยนำหยังอีกเนาะ สู้ๆจ้า ใช่เลย บอสซ้อเขาเห็นทุกอย่างแต่ยังไม่พูด พอไม่พูดก็เอาใหญ่ ทำตัวเหมือนญาติแต่ไม่ใช่นะ เข้าใจเนาะพี่น้องจ๋า เฮาเป็น FC เฮาก็ได้ส่งกำลังใจให้เพิ่น บอสบอย ซ้อแอน สู้ๆเด้อ เป็นกำลังใจให้ ส่วนศิลปินต้องได้ออกมาพูด เฮ้อ เตือนแล้วนะ อย่าให้มีครั้งที่สองเนาะพี่แอน เราบอกแล้วเตือนครั้งที่หนึ่งแล้วนะ เราแฮชแท็กไปแล้วเด้อ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้เด้อ ซ้อแอนเฮงๆ ปังๆ สู้ๆ เด้อจ้า ขอให้ผ่านปัญหานี้ไปได้ จักว่าหยังดอก แต่ว่าก็เป็นกำลังใจให้เด้อจ้า พี่ๆ น้องๆ มีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังแหน่เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย